นวัตกรรมด้านการเกษตรที่ช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ตัวช่วยที่จะแบ่งเบาภาระของเกษตรกร และยังทำให้ชีวิตปลอดภัยจากสารเคมี โดรนที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของเกษตรกร บรรทุกน้ำได้สูงสุดถึง 30 ลิตร ด้วยจำนวนหัวฉีดถึง 20 หัวฉีด ทำให้มีรัศมีสเปรย์อยู่ที่ 4-6 เมตร และยังสามารถบรรทุกเมล็ดได้สูงสุด 40 ลิตร หว่านทั่วถึงแบบ 360 องศา ปรับระยะหว่านได้กว้างสูงสุด รัศมี 6 เมตร บังคับบินง่าย ระบุตำแหน่งแม่นยำ เรดาร์กันชนปรับระยะได้สูงสุด 20 เมตร ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานได้เต็มที่ กล้องหน้าคุณภาพสูง คมชัดมากขึ้น รีโมทบังคับที่มีความละเอียดหน้าจอ 1080p รองรับระยะควบคุมที่มีประสิทธิภาพถึง 1 กิโลเมตร แบตเตอรี่รุ่นใหม่ชาร์จได้ถึง 1,500 ชาร์จ สามารถทำงานได้สูงสุด 18 ไร่ต่อ 1 การชาร์จ ทุกขั้นตอนประกอบโดยช่างผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ผ่านการทดสอบบินและตรวจสอบโดยแผนก QC ทุกครั้งก่อนส่งถึงมือเกษตรกร เรามีการติดตามการใช้งานโดยการเช็คผ่านแพลตฟอร์ม สามารถเช็คได้ทั้งชั่วโมงบิน จำนวนไร่ จำนวนน้ำที่ใช้ และพื้นที่ที่ใช้งาน รวมถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ พร้อมหน่วยบริการซ่อมบำรุงที่คอย service ทุกปัญหาได้อย่างทันท่วงที Easy 5 Plus โดรนที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของเกษตรกรไทย NacDrone โดรนการเกษตรอันดับหนึ่งของประเทศไทย